สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับอยู่กันในเกม Pokemon PVP กันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมาอัปเดตส่วนของกิจกรรมวันที่ 9 เดือน 9 กันดีกว่านะฮะของ Pokemon PVP กันว่ามีอะไรบ้างนะครับติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันฮะแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมนี้รับชมในส่วนของ playlist ได้เลยนะครับอยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็ฝากติดตามข่าวสารต่างๆได้นะครับผ่านแฟนเพจของ Pokemon PVP ด้วยนะฮะก็มีกิจกรรมนะครับให้ทำมากมายนะครับทุกวันนะฮะแล้วก็มีคอยแจกทุกวันด้วยนะฮะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่สมัคร ID นะครับวันแรกเลยรับไปเลยนะฮะ 10,000 coin นั่นเองครับหรือนะครับทำกิจกรรมที่หน้าเพจก็จะได้เพิ่มอีก 5,000 นั่นเองนะตรงนี้ โอเคครับก็ตอนนี้มันมีกิจพิเศษนะครับก็คือเป็นกิจ9เดือน9เนาะเพียงแค่เราเติมเงินขั้นต่ำแค่100เดียวนะฮะก็จะมีสิทธิ์ได้ของรางวัลตัวนี้มันจะได้ตั๋วสุ่มโปรนะฮะ9เดือน9มานะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนสนับสนุนนะครับรับไอเทมฟรีเนี่ยเติมคูณ100เท่าเนาะก็คือเราจะต้องเติม100เท่าเนาะขั้นต่ำอยู่ที่101นะครับก็จะมีถ้วยปิกาชูแชมเปี้ยนแบบใหม่นะครับเป็นอาวุธใหม่นะเป็นอาวุธ EVO นะครับแล้วก็ตัว มงกุฎของเซอร์ไนท์นะครับที่เป็นอาวุธ EVO แล้วก็ตัว คริสตัลตรงนี้ที่เป็นอาวุธของมิทูวายที่เป็นอาวุธ EVO มาเลยแล้วก็ได้ตั๋วสุ่มนะฮะโปร 9x9 มานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าตั๋วใบนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีตั๋วชิ้นส่วนของโปเกมอนใหม่ EDD นะครับแล้วก็มีฉายานะครับไอเทมพิเศษแล้วก็นี่ครับ skin ตัวละครเทพครับเป็น collab ของ One Piece นะก็จะมีเอสกับตัวโซโลนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะโอเคก็สำหรับนะครับตัวเกม Pokemon PVP นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับผ่านในส่วนของ ทั้ง Android นะครับและ iOS นะฮะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะฮะไปดูกันได้เลยนะครับโอเคก็ในส่วนของไอเทมเนี่ยนะครับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะฮะก็ผมได้มาแล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่กระเป๋านะครับนี่จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนี่ครับ ซึ่งกล่องใบนี้เป็นกล่องพิเศษนะครับตั๋วสุ่มพิเศษ9เดือน9เท่านั้นเองในนี้ก็จะได้ไอเทมมากมายนะครับมีเฉพาะนะครับโปร9เดือน9เท่านั้นนะครับไม่ได้มีขายอะไรทั้งสิ้นนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะได้อะไรนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเปิดทีละใบก่อนนะฮะไป ลืมบอกไอเทมก่อน EDD ก็คือตัวใหม่นะครับตัวใหม่ก็คือตัวนี้ มันเป็นตัวนี่ครับ SS ใหม่นะครับแล้วก็ skin ที่ผมบอกเนี่ยจะมี skin 2อันนะครับ จะมีของโซโลเนี่ยผมได้มาแล้วนะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็น skin ของ Ace นะครับจะเป็น collab วันพีซแหละนะครับ ก็หลายๆคนน่าจะเคยเห็นมาแล้วนั่นนี่ตัวนี้นี่ตัวนี้เลย ดูนะครับ ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่ skin ธรรมดานะฮะ มันคือ stat ที่เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยไม่ว่าจะเป็นเลือด 10%โจมตี 10%แล้วก็จะมีability control นะครับ อัตราควบคุมเพิ่ม 2%นั่นเองนะ ก็ถือว่าโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ หรือไอเทมเทพต่างๆนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ครับ ไปที่ EVO อาวุธนะ ตรงนี้ นี่ครับที่เข้ามาใหม่นะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยหนึ่งนะครับ EVO มงกุฎเล่นลับนะฮะ ตัวนี้คือแบบแจ่มมากอ่ะ ผมบอกกันเลย แล้วก็จะมีตัวนี้คริสตัลจิตวิญญาณนะครับ มันจะเขียนเลยว่าของเป็นมิวทูวายนะ อันนี้เป็นเซอร์เนอาร์สแล้วก็นี่เลย ตัวนี้ก็อันใหม่ ลูกแก้วพันธุกรรมนะครับ แล้วก็ถ้วยพิกาชูแชมเปี้ยนนะ อันนี้ถือว่าโหดพอสมควร อ่ะ เราไปเปิดกล่องที่ เรามีกันดีกว่านะครับ ในส่วนของกล่องของผมเนี่ยที่ผมมีผมจะเปิดทีละกล่องเลยกัน เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ นี่เลย จัดไปครับ นี่โหนี่แค่อันแรกนะครับ อันนี้คือต่อให้มันไม่ได้ไอเทมที่ผมพูดถึงอ่ะ มันเป็นการสุ่มแหละ แต่ว่ามันก็จะมี ตั๋วโปร 9 เดือน 9 ให้เราเนาะ ซึ่งโอเค ไอตั๋วโปร 9 เดือน 9 เดือนพวกไอเทมอัปเกรดโปเกมอนต่างๆ แต่ว่า 1 ใบเนี่ย มันจะได้จำนวนมหาศาลนะ หลักพันเลยนะครับ เราก็จะได้ที่เป็นชิ้นส่วนโปเกมอนอ่ะ มิเลดอน โคไลดอนนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกปิกาชูนะครับเป็นพวกอินดีดี้นะฮะ อาวุธเทพนะครับ ที่ผมบอกเป็นมงกุฎของเซอร์ไนท์ใช่ไหมแล้วก็ถ้วยปิกาชูแชมเปี้ยน แล้วก็ตัวออฟที่เป็นตัวคริสตัลจิตวิญญาณของ มีทูวายอันนี้ก็จะมีได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีพวกฉายา skin นะครับเทรนเนอร์นะครับที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนาะหนึ่งใบผ่านไปก็จะ มันไม่ได้เกลือนะ ผมบอกเลยว่ามันเป็นของแถมนะ มันไม่ใช่ของเกลือนะครับ คือของที่คุณได้รับเนี่ย ไม่ใช่ของธรรมดานะครับ ของดีเลยนะฮะเปิดเลยครับ เนี่ยดูดิ เป็นโต500อย่างเงี้ยครับผมเปิดอีก เมื่อกี้เปิดไปเท่าไหร่ฮะ2ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเปิด3อันนะ นี่เฮ้ยได้เลยมา อันนี้จะเป็นโอ้โหบัตรโชคดีจาก GM นะครับผมได้เป็น การ์ดนะครับ เป็นหีบโปเกมอนนะครับ เลือก S พัทได้1ตัว โอ้โหโคตรเจ๋งเลย เดี๋ยวต้องดูว่าเป็น1ตัวหรือสุ่มนะ ตรงนี้ นี่ได้ชิปอีก 3,000 นะเฮ้ยเดี๋ยวผมมาดูก่อนในตัวนี้เป็นแบบไหน เขาบอกว่าเปิดแล้วเลือกได้เลยเหรอ เฮ้ยโหโคตรดีครับ โอ้โหโคตรแจ่มเลยอ่ะผมบอกกันเลยว่าโคตรแจ่มเลยนะครับโอเค เรามาเปิดกันต่ออีกสัก5ใบแล้วกันนะ เปิดไปเลย5ใบเมื่อกี้เปิด3นี่เปิด5เลย เพราะว่าเปิดทีละเยอะมันได้ของดีว่ะ อ่ะไป เฮ้ย ได้เป็นโต2,000 ได้เมตามอน50 แล้วก็ได้กล่องนี้ครับ โอ้โห เป็นกรอบรูปพิเศษนะ ยังไม่พอนะครับ มีนี่ตัว ticket ตรงนี้อีกนะ อันนี้ไว้อัพดาวนะ 19ถึง45 ดาวก็ใช้ ตัว ticket ดาวตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ อ่ะ ผมเปิดอีก5ใบดีกว่า มาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้สิ่งที่ผมต้องการหรือเปล่า มา5ใบมาทีละ5ใบป๊าบ นี่ไงครบเลย โอ้โห รอบนี้เป็นอะไรวะผมได้เศษบัคคิงเฮราคอสมานะฮะ <laughs> อันนี้จะเป็นตัว SS ก่อนหน้าที่เป็น ED นะ ใครที่ยังไม่มีตัวบัคคิงเฮราคอสเนี่ยก็ มาลุ้นจากตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าสุ่มการันตีของมันก็จะมีอยู่นะมันจะมีในกล่อง SS ของมันอยู่ตอนนี้กล่อง SS จะมีทั้งหมด4กล่องนะไปดูได้นะครับ เบนโต 2,000 นะฮะแล้วก็หูตัวนี้อีก700กว่าอันนี้ของโคตรดีเลยนะครับเลือกไอเทมชิ้นใดชิ้นหนึ่งในนี้ก็ได้นะครับแล้วก็คูณ750ไปเลยนะครับถือว่าโหดมากแล้วก็ตั๋วดาวอีก20นะนี่เลย บัคคิงเฮราคอสนะครับ80เศษ ยังไม่ได้ของที่เป็นตัว rare วันนี้นะเดี๋ยวขอดูก่อนคือต่อให้มันไม่ได้ตัว rare มันก็โอเคอะนะครับคือไม่ซีเรียสไงคือ เราเติมคูณ100กันมาเนี่ยเพื่อเอามาอัปเกรดหรือเอามาสุ่มโปเกมอนของเราอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้มันเป็นของแถมไง แจ่มเลยอะ เฮ้ยนี่ไง ได้ฉายามาแล้วใช่ไหมตัวนี้เปล่า เฮ้ยนี่ <laughs> แดนสี่คดีเซฟเฮ้ยเดี๋ยวไปดูฉายาก่อนเพิ่มแล้วมั้งวะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าที่สำคัญคือได้ rune essence มา 400,000 นะเบนโตอีก 1,000 แล้วก็ตัวชิปสีม่วงนะครับอีกตั้ง 5,000 อ่ะโอ้โหอย่างเยอะเลย จัดเลยครับโปร9เดือน9นะครับยังไม่หมดเขตนะ หลังจากที่ผมลงคลิปไปก็จัดกันได้เลยนี่10ใบเลย มาครับเอ้ยนี่ไงนี่ไงมาแล้วไงที่ผมบอกทุกคนไงว่ามิเลดอน80คือเศษที่คุณจะได้รับคือ80นะฮะไม่ใช่1เศษ2เศษ3เศษนะครับนี่แล้วก็โคเลดอนอีก80และนี่เลย อีกแล้วนี่ไงฉายาเลือกได้โอ้โห โคตรเจ๋งเลยเมตามอน100ตัวนะครับแล้วก็นี่ครับอุ้ยไอ้นี่ตัวอัพอาวุธนะครับ 45,000แล้ว rune essence อีก 400,000 เมนโตอีก500โอ้โห โคตรเจ๋งเลย เอา10 10 10เลยมา จัดไปครับ เฮ้ย อ้าวได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วฉายาเคแบงค์ <laughs> เดี๋ยวผมไปดูนะว่าผมได้ stat เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะตรงนี้และนี่ครับได้อีกแล้วครับตั๋วการปิกาจูนะครับเลือก ตัว S พาร์ตัวไหนก็ได้ครับโอ้โหแล้วก็นี่เลย อันนี้จะเรียก item ได้แล้วกล่องนี้คืออะไรอ๋อเหมือนกันนะเดี๋ยวผมไปดูนอกนะครับนี่มาอีกแล้ว กล่องฉายาโคตรเยอะผมบอกกันเลยแล้วก็นี่เลยอุปกรณ์สุ่มนะครับเป็นอาวุธเฉพาะของแบ็คคิวเลมนะ เปิดต่อครับอีก10ใบจัดไปเลย จัดไปจัดไปจัดไป เฮ้ย ไหนวะนี่จัดไปครับ จัดไปเลยจัดไปเลยจัดไปเลยของดีครับมา เฮ้ยโอ้โหรอบนี้ไม่ได้โปเกมอนว่ะแต่ว่า ได้เป็นตัวอัปเกรด 5,000 แล้วก็นี่ เฮ้ยกรอบรูปเลยโหกรอบรูปได้2อันแล้วนะแล้วก็ฉายาได้2กรอบรูปได้2อันนะที่เป็นกล่องเปิดนะครับ ไป ยังไม่ได้ตัวนั่นเลยว่ะ แต่ว่าได้มิเลดอนโคดอนมาแล้วนะครับโคเลดอนมิเลดอน80แล้วก็บัคคิงเฮลาคอสนะฮะได้มาแล้วตัวนี้มาจัดไปครับ เฮ้ย โอ้นี่300,000โอ้โห กล่องฉายาอีกแล้วนะครับ <laughs> มา10ใบสุดท้ายครับมาเปิดเลย โอเคประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าได้มาเยอะมากเลยครับ <laughs> เนี่ยเป็นอาวุธเทอร์โบมืดดำเปิดเลย ได้เป็นของอัปเกรดโอ้โหของแม่งเยอะจริงว่ะ แล้วก็อะไรกันไอ้นี่กล่อง12อันนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไงที่ผมบอกนี่ไงกล่องโปรไฟล์นี่แบบเลือกได้นะฉายาก็เลือกได้นะครับที่ผมบอกเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนนะว่า stat ที่มันได้รับเนี่ยแต่แน่นอนสีทองต้องกดอยู่แล้วนะครับอย่างละ1อัน1อันนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นชิ้นส่วนมหากาพย์โอเคอันนี้เราเลือกแล้วนะครับ อันนี้ชิ้นส่วนมหากาพย์เหมือนกันอันนี้ อะไร อ้าวนี่เลือกอย่างละ5เว้ยโหก็ได้ถึง50เลยอันนี้กล่องสุ่มเวิร์ดนะฮะเดี๋ยวผมกดเลย ไม่รู้ได้ตัวอะไรบ้างกดป๊าบเข้าไปครับโอ้โหได้เศษก๊อตมิวทูครับแล้วก็อุปกรณ์อัปเกรดแล้วก็นี่อีกแล้วโอ้โหเฮ้ยได้ตัว skin ด้วยครับแต่ว่าเป็น skin ธรรมดาแต่ก็โอเคนะ แล้วก็ได้กล่องตัวนี้ครับ มาเลือก S พัทได้ตัวหนึ่งนะตรงนี้นะ แล้วก็จะมีกล่องตัวนี้นะครับได้อีกแล้วกดไปนี้นี่กล่องนี้ที่เป็นกลมๆนะฮะ อ้าวโห อันนี้เป็น skin trainer ของดีว่านะครับผม มีอีกไหมไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเลือกเองนะไม่เป็นไรนะครับแถวข้างล่างก็เป็นผู้อุปกรณ์เกรดนะนี่ก็เป็นตัวที่เลือกได้เหมือนกันนะ โอเคหลักๆก็จะประมาณนี้ครับโอ้แต่ของเบ็ดเสร็จได้มาเนี่ยเป็นพันๆหมื่นๆแสนๆชิ้นนะ โอเคก็ ในส่วนของ ตัวโปเกมอนเองก็ได้มาหลายตัวเหมือนกันนะ นี่ตัว skin trainer เนี่ยที่ผมบอกว่า ผมได้มาหลายอันเหมือนกันนะเนี่ยเปิดเลยหนึ่งอันเห็นไหม แล้วก็ตัวที่2ก็เปิดได้นะครับคือเราได้ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะตัวการ์ดมันมาหลายอันป่ะตัวนี้ได้อย่างละ 5% นะครับ ก็โอเคเหมือนกันนะ เนี่ยอันไหนที่เป็นตัว picture ครับที่เป็น image เนาะ ก็มาเปิดได้อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษละกันสำหรับใครที่เติมวันนี้นะ9เดือน9นะครับก็ขั้นต่ำ100นะฮะคุณเติม100เท่าอ่ะแล้วก็จะได้ตัวตั๋วสมนาคุณไปครับโปร9เดือน9เป็นตั๋วสีชมพูนะก็ไปเปิดรับของรางวัลตามที่ผมอธิบายไปได้นะฮะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนด้วยแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับตอนนี้มีถึงเซิร์ฟ16อย่าลืมไปเล่นเซิร์ฟ16